ตู้เย็น ตำแหน่งจัดวาง ช่วยเสริมโชคลาภ อยู่แล้วมีความสุข ร่ำรวยโชคดี แต่ระวัง ห้ามวางจุดที หาเงินเท่าไร ก็เก็บไม่อยู่สักที ตู้เย็นมีความสำคัญของทุกบ้าน ใช้เก็บเสบียงอาหาร ถนอมคุณค่าให้คงอยู่ยาวนาน ตู้เย็นเปรียบเสมือนดังคลังอาหารของบ้าน เป็นสัญลักษณ์ของการมีกินมีใช้ หลักฮวงจุ้ยบ้าน ตู้เย็นมีผลกระทบ มีอิทธิพลต่อชีวิต ความเป็นอยู่ของคนในบ้านเป็นอย่างมาก การวางตำแหน่งถูกต้องตามหลักฮวงจุ้ยบ้านที่ดี จะส่งผลให้อยู่บ้านแล้วมีความสุข เพิ่มความสงบ ร่มเย็น ร่มรื่นให้กับบ้าน ฉะนั้นหากวางผิดจุด หรือขาดการดูแล อาจส่งผลต่อชีวิต การงาน การเงิน ความสัมพันธ์ รวมทั้งสุขภาพร่างกายด้วยค่ะ ตู้เย็นหากละเลย มีความเชื่อว่าอาจขัดขวางโชคลาภ พลาดโอกาสดีๆ ที่จะเข้ามาสู่บ้านของเราอีกด้วยค่ะ วันนี้เราโชคดีแล้วที่ได้ทราบ ก็รีบแก้ไขกันดีกว่าค่ะ บ้านก็จะได้รวยเพิ่มมากขึ้นอีกได้ค่ะ ตู้เย็นวางถูกหลักฮวงจุ้ยบ้านที่ดี อยู่แล้วรวย อยู่แล้วเฮง มีความสุข ร่ำรวย โชคดี มีดังนี้ค่ะ ข้อ 1 ตู้เย็น หลีกเลี่ยงวางตรงข้าม หน้าประตูห้องน้ำ ห้องส้วม และตู้เย็น หลีกเลี่ยงใช้ผนังร่วมกับห้องน้ำ และตู้เย็น อย่าวางพื้นที่บริเวณใต้ห้องน้ำนะคะ หลักฮวงจุ้ย ห้องน้ำเป็นตัวแทนพลังด้านลบ โดยจุดที่ปล่อยพลังลบออกมาก็คือประตูห้องน้ำนั่นเองค่ะ ดังนั้นจึงห้ามหลายอย่างวางตรงกับประตูห้องน้ำ ได้แก่เตาไฟ โต๊ะรับประทานอาหาร หรือตู้เย็นด้วยค่ะ เพราะมักจะส่งผลเสีย เรื่องปัญหาสุขภาพตามมาได้ และควรหลีกเลี่ยง ตั้งวางตู้เย็น พิงกับผนังห้องน้ำอีกด้วยค่ะ นั่นก็คือ หลีกเลี่ยงวางตู้เย็น ตรงกับหน้าห้องน้ำ หน้าห้องส้วม ก็เพราะตู้เย็นเป็นแหล่งอาหาร เพื่อหล่อเลี้ยงร่างกาย เป็นความอุดมสมบูรณ์ของบ้าน แต่ห้องส้วมเป็นสถานที่รองรับของเสียสกปรกนั่นเองค่ะ ดังนั้นตู้เย็นหันเข้าหาห้องส้วมจึงไม่ควรอย่างยิ่ง เพราะอาจส่งผลถึงอาหารการกินในบ้าน ขัดสน ทำมาหากินไม่ขึ้น เงินทองติดติดขัดขัดฝืดเคือง และเกิดเหตุขัดข้องต่างๆภายในบ้าน ตามมาได้อีกด้วยค่ะ แม้กระทั่งก็ไม่ควรวางตู้เย็นบริเวณพื้นที่ใต้ห้องน้ำก็ห้ามอีกด้วยเช่นกันค่ะ ข้อ 2 ตู้เย็นไม่ควรอยู่ติด และไม่ควรอยู่ตรงข้ามเตาไฟหุงต้ม แต่ควรวางเป็นรูปสามเหลี่ยมได้ก็จะดีมาก เพื่อสมดุลพลังงานที่ดี เพราะตามหลักฮวงจุ้ย ตู้เย็นเป็นธาตุโลหะทอง แต่เตาไฟเป็นธาตุไฟ ซึ่งวางสองสิ่งนี้ใกล้กันติดกันจะเกิดสภาพเรียกพิฆาต เนื่องจากอะไรที่อยู่ตรงข้ามกับเตาไฟ ก็ได้รับพลังร้อนของธาตุไฟด้วยค่ะ ไม่ว่าอ่างก๊อกน้ำล้างจาน หรือตู้เย็นจึงต้องหลีกเลี่ยงวางใกล้กัน หรือวางตรงข้ามกันกับเตาไฟธาตุไฟร้อนนั่นเองค่ะ โดยเมื่อส่งผลเกิดสภาพพิฆาต คือคนในบ้านจะทะเลาะเบาะแว้งกัน ขาดความสามัคคีกัน แตกแยกขัดแย้งกัน ภายในครอบครัว หรือมีปากเสียงกัน โดยไม่จำเป็นค่ะ ฉะนั้นฮวงจุ้ยห้องครัวที่ดี คือควรวางเตาไฟหุงต้ม อ่างก๊อกน้ำล้างจาน และตู้เย็น ควรวางเป็นรูปสามเหลี่ยม เพื่อช่วยลดการประทะและความขัดแย้งกัน ภายในครอบครัวได้ค่ะ นั่นคือควรวางตู้เย็น ห่างเตาไฟอย่างน้อย 1-2 เมตรจึงดี และอ่างก๊อกน้ำล้างจาน ห่างเตาไฟอย่างน้อย 1-2 เมตร เพื่อฮวงจุ้ยบ้านที่ดี อยู่บ้านแล้วมีความสุข เพิ่มความสงบร่มเย็นให้กับบ้าน แต่ถ้าหากพื้นที่จำกัด จำเป็นต้องวางใกล้กัน ก็ต้องหาสิ่งที่เป็นธาตุดิน ช่วยแก้ไข เช่น นำแจกันเซรามิก หรือก้อนหินสวยๆ วางเพื่อเสริมประดับตกแต่งครัว หรือปูกระเบื้อง หรือทาสีน้ำตาล เป็นสีธาตุดินก็ได้ค่ะ ข้อ 3 ตู้เย็นไม่ควรอยู่ใต้คานของบ้าน เพราะคานเป็นตัวแทนของการกดทับ หลักฮวงจุ้ยบ้านที่ดี ห้ามของที่เป็นตัวแทนการมีกินมีใช้ หรือการเงินตั้งอยู่ใต้คานของบ้านเด็ดขาด เช่นที่เก็บเงิน โต๊ะทำงาน และตู้เย็นค่ะ เพราะหากตั้งอยู่ใต้คานอาจส่งผลการเงินติดติดขัดขัด ปัญหาขัดสน ได้เงินไม่คล่องตัว ได้เงินไม่คล่องมือค่ะ ข้อ 4 ตู้เย็นไม่ควรวางไว้ในห้องนอน ไม่ควรวางตั้งตู้เย็นในห้องนอน เพราะเนื่องจากตู้เย็นระบายความร้อนออกมา และคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าของตู้เย็นอาจรบกวนการนอนหลับพักผ่อนของเรา ทำให้ส่งผลเสียต่อสุขภาพในระยะยาวตามมาได้ค่ะ และเชื่อว่าขัดขวางพลาดโอกาสดีๆ ความสำเร็จในหน้าที่การงานอีกด้วยค่ะ ข้อ 5 ตู้เย็น อย่าวางตรงกับประตู ไม่ว่าตู้เย็นจะอยู่ในห้องครัว หรือห้องรับประทานอาหาร ไม่ควรวางตู้เย็นตรงข้ามประตู ตู้เย็นต้องหลีกเลี่ยงวางตรงกับตำแหน่งประตูพอดี หรือควรวางเยื้องกับประตูห้องครัวก็ได้ค่ะ เพราะเนื่องจากวางตรงตำแหน่งกับประตูพอดี จะส่งผลให้การหมุนเวียนพลังงานชี หมุนเวียนติดขัดไม่สะดวก เป็นเหตุส่งผลเสียทำให้ต้องเสียทรัพย์สินเงินทอง เก็บเงินไม่อยู่ ต้องจ่ายนู่นจ่ายนี่ตลอด ภายในบ้าน ลองสังเกตดูนะคะ ข้อ 6 ไม่ควรวางสิ่งของบนตู้เย็น โดยเฉพาะเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆ เพราะวางของบนตู้เย็น ส่งผลกระทบ ส่งผลเสียต่อระบบระบายความร้อน และหลักฮวงจุ้ยเชื่อว่า ขัดกับการไหลเวียนของกระแสลมที่เชื่อมโยงไปถึงเรื่องสุขภาพด้วยค่ะ เชื่อว่าอาจพลาดโอกาสดีๆ ของความเป็นอยู่ที่ดีในบ้าน ซึ่งน่าเสียดายมากๆเลยค่ะ ข้อ 7 ตู้เย็น ควรหลีกเลี่ยง ตู้เย็นสีแดง ตั้งใช้ในครัว เพราะสีแดงเป็นธาตุไฟ ส่งผลให้เกิดความขัดแย้ง บ้านอยู่ร้อนไม่สงบสุข ซึ่งตู้เย็นถูกโฉลกที่ดี คือสีขาวและสีเงิน ถือเป็นสัญลักษณ์แห่งความบริสุทธิ์และสุขลักษณะที่ดี นอกจากนี้ยังใช้สีเบจ สีขาวมุก ซึ่งจัดอยู่ในธาตุดิน จึงควรนำมาใช้ในห้องครัว เพื่อเกิดผลดีให้กับบ้านของเราได้อีกด้วยค่ะ ข้อ 8 ไม่ควรปล่อยให้ตู้เย็นว่าง เพราะเนื่องจากตู้เย็นเป็นสัญลักษณ์ของการมีกินมีใช้ จึงไม่ควรปล่อยให้ตู้เย็นว่าง ควรจัดหาอาหารมาแช่ ปริมาณที่เหมาะสม ไม่น้อยเกินไป และไม่มากเกินไปค่ะ เพราะเชื่อว่าอาหารในตู้เย็นมากเกินไป ก็ส่งผลพลังงานชี หมุนเวียนไหลไม่สะดวก จึงขัดขวางโชคลาภอีกด้วยค่ะ คือหากโดยพิจารณาในแง่ของหลักวิทยาศาสตร์นั้น การเก็บผักผลไม้ อาหารสดไว้ในตู้เย็น หนาแน่นมากเกินไป อาจทำให้อาหารบูดเน่าเสียได้ เพราะความเย็นแทรกซึมไปไม่ทั่วถึงอีกด้วยค่ะ ข้อ 9 ตู้เย็นควรทำความสะอาดอยู่เสมอ ไร้กลิ่นเหม็น ควรจัดวางของเป็นระเบียบ เห็นทุกอย่างง่าย สะอาดหยิบใช้ อย่าวางของระเกะระกะ และคอยตรวจตรา หากอาหารใดหมดอายุก็ทิ้งออกไป ของเน่าเสียอย่าปล่อยค้างไว้ เพราะพลังงานชีจึงหมุนเวียนได้สะดวกดี ช่วยบังเกิดโชคลาภ พูนผล ดึงดูดเงินทอง เรียกทรัพย์ไหลเข้าสู่บ้าน เพิ่มขึ้นอีกได้ค่ะ ข้อ 10 ตู้เย็นเป็นธาตุโลหะ หรือธาตุทอง แต่ห้องครัวมีธาตุไฟ ฉะนั้นวางตู้เย็นในห้องครัวจึงทำให้เกิดสมดุลที่ดีมากที่สุดให้กับบ้านของเราค่ะ ข้อ 11 หลีกเลี่ยงการวางตู้เย็นหันหน้าเข้าหาบันได เพราะเชื่อว่าอาจทำให้เสียทรัพย์บ่อยๆ เงินทองร่อยหรอ เก็บเงินไม่อยู่ค่ะ ข้อ 12 ตู้เย็นด้านบนควรห่างจากฝาเพดานอย่างน้อยสุด 30 เซน และด้านข้างควรห่างจากผนังอย่างน้อยสุด 5 เซนติเมตร และตู้เย็นด้านหลังควรห่างจากผนังอย่างน้อย 10 เซนติเมตร เพื่อเป็นการระบายความร้อนออกไปได้ด้วยดี ตู้เย็นก็จะทนทานยาวนานค่ะ ข้อ 13 ไม่ควรตั้งตู้เย็นในมุมอับมีความชื้น โดยเฉพาะบริเวณช่องเปิดที่มีน้ำและฝนสาดถึง จะทำให้ตู้เย็นช็อต เกิดไฟฟ้าลัดวงจร อันตรายได้ค่ะ ข้อ 14 ตู้เย็นไม่ควรตั้งใกล้เตาไฟ หรือไม่ควรตั้งใกล้หน้าต่าง บริเวณที่แสงแดดส่องถึง และจะทำให้ตู้เย็นเกิดความร้อนง่าย ทำงานหนักมากเกิน และใช้พลังงานไฟฟ้ามากเกินจำเป็น เสียง่าย พังง่าย ระวังนะคะ ฉะนั้นหลักฮวงจุ้ยบ้านที่ดี อยู่แล้วเฮง อยู่แล้วรวย ที่กล่าวมานี้ ช่วยส่งเสริมบ้านน่าอยู่ อยู่บ้านแล้วมีความสุข และยังช่วยส่งเสริมโชคลาภ เพิ่มพูนทรัพย์สินเงินทองให้กับผู้อยู่อาศัย และทำให้บ้านเจริญรุ่งเรืองเพิ่มขึ้นอีกได้ค่ะ เพิ่มมากขึ้นอีกได้ค่ะ ให้ทุกท่านประสบความสำเร็จกับทุกเรื่องที่ดีของชีวิตนะคะ สาธุ
ส่งต่อแชร์ให้กับเพื่อนๆคนที่รักและห่วงใยด้วยนะคะ เพราะความสุขที่ยิ่งใหญ่คือการให้ ขอให้ทุกท่านสุขภาพดี แข็งแรง ขอให้ทุกท่านร่ำรวยเงินทองเจริญก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้น สุขกายสุขใจตลอดไปค่ะ